เบสเสร็จยังอ่ะ
อะไรอ่ะ
มาหยิบอันนี้ให้หน่อย
หยิบอะไรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเอามาทั้งกระปุกเลยเนี่ย เราจะตัดเล็บอันเนี้ย
เราแพ็คของอยู่
เออหยิบให้เราหน่อยเราเมื่อย
อืม เอาอะไร
นั่นน่ะ เอาที่มันชั้นกลางเออเอามาหมดเลย
อืมเราทำงานอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
เธอก็เรียกใช้เราตลอดเลยอ่ะ
วันนี้เราเหงาเราไม่เจอเธอทั้งวันเราเหงา
โอเคหยิบให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ เธอจะโกรธแค้นเราไปเพื่ออะไร
ก็เธอ
เธอโกรธแค้นเราไปเลยเธอก็ทำอะไรเราไม่ได
ก็ใช้เราตลอดเลยอะไรก็บีบีบีหยิบนั่นหยิบนี่ให้หน่อยแล้วก็บีอันนั้นอยู่ไหนนี่อยู่ไหนตลอดเลยอ่ะ
้ แต่ว่าจริงๆอ่ะเราก็มีความในใจอยากจะบอกอีกอันนึงนะ
อะไรอ่ะ
จริงๆอะเราก็มีแก้วน้ำอยู่บนห้องใช่ไหม
โอ้ย
ท่องไว้ ท่องไว้
รู้เรื่องเอง
เออ
โอเคพอแล้ว บีบให้แล้วก็ได้
<laughs>